สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขระบบ อิมโม Nissan Almera นะครับ คันนี้นะครับรีโมทกดล็อกกดเปิดทำงานปกติทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเวลาเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับ พอกดปุ่มแล้วนะครับ หน้าปัดมืดสนิทนะครับ ไม่มีสัญลักษณ์อะไรขึ้นนะครับ จะมีเฉพาะรูปรถสีแดงกระพริบทางมุมจอด้านซ้ายนะครับ ซึ่งผิดปกตินะครับ ผมก็ได้ใช้เครื่องสแกนตรวจเช็คโค้ดในระบบนะครับ ก็มีโค้ดที่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อรถตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ตัวใหม่ให้ลูกค้านะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทครับ ครับ หลังจากรื้อรถเช็คนะครับ ก็เจออุปกรณ์ที่เสียเรียบร้อยนะครับ เหลือประกอบรถนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนระบบ smart key ระบบ อิมโม นะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากประกอบรถเรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนอะไหล่ตัวใหม่เรียบร้อย ลงทะเบียนทุกระบบ สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ กุญแจรีโมทใช้งานได้ปกติทุกดอกนะครับ ล็อก เปิด เหยียบเบรก กดปุ่มสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถนิสสันกดปุ่มสตาร์ทนะครับ มีปัญหาเหมือนในคลิปนะครับ กุญแจรีโมทนะครับ กดล็อกกดเปิดได้นะครับ เวลาเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทหน้าปัดมืดนะครับ มีไฟ key สีส้มติดค้าง มีไฟรูปรถสีแดงกระพริบนะครับ หรือหน้าจอขึ้นหมดแต่สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ บริการทั่วไทยนะครับ มีอะไหล่ ทุกชิ้นนะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ